ท่านนบีมุฮัมมัดสัลลัลลอฮุอะลัยิส,สลัมได้บอกว่าก่อนที่วันเกียร์มัสจ,จะเกิดขึ้นจะเกิดการเข็นฆ่าการนองเลือดบรรดาผู้คนจะล้มตายแล้วคนจะถูกฆ่าโดยไม่รู้ว่าตัวเองนั้นทำผิดอะไรสิ่งนี้มันกําลังจะเกิดขึ้นตอนนี้ถ้าหากว่าเราสังเกตถึงข่าวคราวที่มาทางสื่อหรือทางทางสถานีอะไรก็แล้วแต่เราจะได้ทราบถึงข่าวการตายของผู้คนรวมไปถึงการทำสงครามด้วย นบีมุฮัมมัดสุลตัลได้บอกกับเราถึงสัญญาณถัดไปซึ่งเป็นสัญญาณใหญ่นั่นก็คือการขัดแย้งระหว่างผู้คนรวมไปถึงการแข่งแย่งชิงดีในเรื่องของอำนาจการที่อยากจะขึ้นเป็นผู้ปกครองแล้วก็นํามาไปด้วยกับการเข็นฆ่าที่มากมายเมื่อมุสซิมนี่เป็นอีกสัญญาหนึ่งที่นบีบอกว่าเมื่อบรรดาลูกหลานของคอลิฟะหรือลูกหลานของผู้ปกครองเนี่ยต่างแย่งชิงอำนาจซึ่งกันและกันเกิดการสู้รบกัน และสิ่งนั้นคือเป็นสัญญาหนึ่งที่จะปรากฏขึ้นเป็นสัญญาณที่จะบอกว่าวันสิ้นโลกนั้นกําลังจะมาถึงนั่นแล้วมันก็จะเป็นสัญญาที่จะนําไปสู่การที่จะเกิดขึ้นของอิหม,มมามดีด้วยอิหม,มมามดีคือบุคคลคนหนึ่งที่นบ,บีมุฮัมมัดสุลลัลวะละซัลลัมบอกว่าจะเป็นคนที่จะมาสร้างความวยุติธรรมบนโลกแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งอิหม,มมามดีเป็นคนที่มาจาก สายตระกูลของท่านนาบีมุฮัมหมัดสุลลัลวะสัลลัมมาจากสายตระกูลของท่านฮัสซันที่เป็นเ,เป็นลูกเป็นหลานของท่านนาบีมุฮัมหมัดสุลลัลวะสัลลัมพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาครับอิหม่ามดีมีชื่อว่าอามัดหรือว่าชื่อมุฮัมมัดและพ่อของอิหม,ม่ามดีก็มีชื่อว่าอับดุลลอฮ์เชกเช่นเดียวกับชื่อของพ่อท่านนาบีมุฮัมหมัดสุลลัลวะสัลลัมอิหม่ามดีจะปรากฏตัวในขณะที่บรรดาผู้คนแข่งแย่งชิงอำนาจซึ่งกันและกันนะครับ และอิหม่ามดีนั้นจะเป็นเหมือนกับสัญญาณสัญ,ญลักษณ์แห่งความยุติธรรมอีกครั้งหนึ่งก่อนที่โลกนี้จะดับสูนสลาหายไปแต่ว่าเรื่องราวของอิหม่ามดีมันไม่ใช่แบบเกิดขึ้นมาเดี๋ยวนั้นเลยมันมีเหตุการณ์ที่กําลังจะบอกเราว่าอิหม่ามดีนั้นปรากฏตัวแล้วนั่นก็คือการหนีของอิหม่ามดีซึ่งอิหม่ามดีจะหนีจากเมืองมาดีนะไปสู่เมืองมักกะในขณะที่บรรดาผู้คนกําลังแย่งชิง แย่งชิงอำนาจแย่งชิงการสถาปนาเป็นคอลิฟ้อิหม่มมามดีจะหนีการตายหรือว่าหนีสงครามเพื่อให้ตัวเองนั้นได้รอดพ้นจากฟิตรนะรว่าความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นบนโลกอิหม่มมามดีจะมายืนอยู่ที่หน้ากาบะอิหม่มมามดีจะมาขอดูอาจกอัลลอฮฺสุบฮานุตาลาให้ตัวเองนั้นรอดพ้นแล้วจะเกิดปรากฏการณ์นะครับที่มีกองทัพกองหนึ่งที่นําโดยส่งมาโดยคนที่สแสวงหาอํานาจ หรือว่ายังชิงอานาจในการเป็นคอลิฟะในการเป็นผู้ปกครองส่งกองทัพมาเพื่อมาจัดการอิหม่าม,มดีและอัลลอฮสุบฮานุตะลาก็ให้กองทัพนี้ถูกธรณีสูบลงในแผ่นดินที่เรียกว่าไบาดะเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบรรดาผู้รู้ที่รู้จกักฮะดิษเรียนรู้ในเรื่องของถ้อยคำนบีมุฮัมมัดสะละละุลลัลวเลสลัมจะรู้ทันทีว่าอิหม่าม,มดีปรากฏตัวขึ้นแล้วเขาจะไปหาอิหม่าม,มดีที่มักกะ อิหม่มมามดีจะยิงขอดุอาจากลอสุบฮานุตาลาและเขาก็จะกล่าวว่าท่านคืออิหม่มมามดีท่านคือบุคคลที่ลอสุบฮานุตลาเลือกท่านคือคนที่จะมาสร้างความยุติธรรมบนหน้าแผ่นดินอิหม่มมามดีก็ปฏิเสธนะครับแต่ทุกคนก็ให้ศัตยาบันท่านอิหม่มมามดีการมาของอิหม่มมามดีเป็นการปรากฏตัวเป็นการพลิกชีวิตของตัวท่านในเพียงแค่เซลคำคืน นั่นหมายความว่าชีวิตของท่านก่อนหน้านี้ไม่ได้มีสัญญาณอะไรบอกบอกบอกชี้เลยว่าตัวท่านนั้นคืออิหม่มมามดีเพียงแค่ค่ำคืนเดียวทุกสิ่งทุกอย่างจะบอกทันทีว่าคนคนนี้คืออิหม่มมามดีเป็นสัญญาณเป็นสัญญาณใหญ่สัญญาหนึ่งที่ท่านนาบีและบรรดาอุลมามะได้ให้เอาไว้นะครับอิหม่มมามดีเมื่อได้รับการสถาปนาแล้วเนี่ยอิหม่มมามดีจะมาจัดระบบและจัดการบรรดาการแย่งชิงอํานาจและทําให้โลกใบนี้กลับมาสงบอีกครั้งหนึ่ง เมื่อโลกใบนี้เคยมีความชั่วเต็มแผ่นดินขนาดไหนอิหม่ามดีจะมาสร้างความยุติธรรมให้ปริมาณเท่ากับความชั่วที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นอิหม่ามดีไม่ใช่มาเพียงลําพังอิหม่ามดีมาพร้อมกับภาร,รกิจที่ยิ่งใหญ่นั่นคือการปราบปรามอีกสัญญาณหนึ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นคือดัจชานนั่นเอง